ทุกคนพูดว่าเอสเตเวาเก่งเกินวัย แต่ภาพลวงที่ใหญ่ที่สุดคือ เขาไม่ได้เร่งโตด้วยพรสวรรค์ เขาโตด้วยความเข้าใจเกมที่เร็วเกินวัย ตอนอายุ 16 เขายิงประตูแรกให้พาลเมรัสในศึกโคปาลิเบอร์ตาโดเรส หนึ่งในนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำได้ในรายการนั้น และในปี 2024 แข้งมหัศจรรย์จากบราซิล ที่เชลซีลงทุนดึงตัวมาด้วยค่าตัวกว่า 50 ล้านยูโร โลกรีบตั้งชื่อให้เขาว่า เนย์มาร์คนต่อไป ในปี 2025 เอสเตเวาเขาเริ่มจากม้านั่งสำรอง และไม่ได้ถูกสั่งให้โชว์ แต่ให้เชื่อมระบบ เขาเล่นเป็น positional winger รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเปิดทางให้ฟูลแบ็ก เมื่อไหร่ต้อง cut in และเมื่อไหร่ต้องชะลอเกมให้ทีมตามทัน ภาพลวง เอสเตเวาเก่งเกินวัย ความจริง เขาไม่ได้โตเร็ว แต่คิดเร็ว นี่คือ Football Illusion เพราะความจริงที่งดงามมักถูกมองข้ามเสมอ